สวัสดีครับ กลับมาพบผมอีกแล้วครัวแดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็สะไปกับช่อง BIRD 5 นัด Channel ผม วันนี้จะมาแกงหมูเทโพกัน มาดูกันว่าทำยังไงนะครับหมูเทโพ เดี๋ยวผมจะสไลด์ให้เห็น ถัดนิดนึงนะฮะ โอเค แล้วก็เห็นเลยแต่ไม่เป็นไรอันนี้ก็ได้ นี่ครับ หมูเทโพนะฮะ ไม่ยาก ก่อนอื่นเลย เราใส่น้ำมันไปประมาณ2ช้อนชา2ช้อนโต๊ะ อาจจะพริกแกง ประมาณ1ช้อนโต๊ะเต็มๆเลยนะหรือว่า1ช้อนโต๊ะครึ่ง ผัดให้หอมกันเลยครับ ให้หอมเลย ผัดให้หอมเลยครับ จะบอกไม่ถนัดเห็นหน้าหน่อย พอผัดหอมแล้วเนี่ย เราก็จะใส่น้ำปลาไปครับผม น้ำปลา ประมาณ เค็มมากเค็มน้อยแต่ผมจะใส่ประมาณ2ช้อนโต๊ะ แล้วก็หอมขึ้นมา ครับ หอมเชียว อากาศกำลังดีวันนี้ก็ฝนตกอีกแล้วเหมือนเดิม ผมก็จะใส่ พวก อันนี้ไปเลย รสดี1-2ช้อนชาประมาณนี้ครับ ผงนัวไปเลยครับ1ช้อนชา ผมผัดหอมแล้วนะฮะ ผมจะใส่ กะทิ ยี่ห้อนี้ยี่ห้อไหน <laughs> ได้หมดแล้วครับ ลงไป1ขวดเลยเพราะว่าหมูผมประมาณ1กิโล นะครับผม ผักบุ้งใช้เป็นผักบุ้งขาวนะครับผักบุ้งขาว หั่นประมาณนี้ครับผมชิ้นประมาณนี้1นิ้วครึ่งถึง2นิ้วนะครับผมนี่ฮะ ผักบุ้งขาวอวบใหญ่ๆเลย หมู3ชั้น แล้วก็ลูกมะกรูดเมื่อวานนี้พี่ปินไปหาลูกมะกรูดมาเกือบหาไม่ได้ย่าบอกมีต้นข้างบ้านเราก็ไปเอามาได้มา1ลูกได้1ลูกพอนะไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวมันจะฉิว ครับผม แล้วก็มีนี่ครับน้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียก แล้วก็มีน้ำตาลชอบหวานมากหวานน้อยแล้วก็ตามใจเราจำไว้นะสูตรอาหารนี้ไม่มีสูตรตายตัวนะเราพลิกแพลงได้ตลอดทำได้ตลอดพลิกแพลงได้เลย ผมจะเติมน้ำไปหน่อยนะฮะ เติมน้ำไปเลย เกือบครึ่งกระทะ ครับผม แล้วผมก็จะใส่หมูลงไปเลย ให้เขาเดือด ครับผมใส่หมูลงไป ผมจะให้เขาเปรี้ยวไปเลยนะ ผมก็จะใส่ น้ำมะขามเปียกไปเลยครับเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยแล้วแต่เราเลย เดี๋ยวเราก็เติมที่หลังอีกหน่อย ผมจะให้เขาเดือดนัวขึ้นมาเลยทีเดียวเลยจบ น้ำตาล ผมสไตล์คือผมจะชิมที่หลังอีกทีนึง น้ำตาลเข้าไปค่อนข้างหวานก่อนนะแต่ไม่หวานเยอะนะแค่พอดีก่อนนะครับ ก็เป็นการเสร็จพิธี รอน้ำเดือดปรุงรสคือชิมอีกหน่อยหนึ่งแล้วก็ใส่ผักบุ้งตามไปก็ใส่ลูกมะกรูดตามไปก็จบแล้วนะครับผม ลูกมะกรูดผ่าครึ่ง โอเคครับเดี๋ยวผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ แกงเทโพหมูสามชั้น <laughs> สวัสดีครับติดไงติดตามเคารพอย่างนี้สวัสดีครับ